ฟังล่ำนี่บ่เจ็บคือมวยเด้ <laughs> โอ้ย งานเอ๋ยงาน งานแข่งขันขี้ตะ ศิลปะมวยไทยใส่ทุกศาสตร์ทักษะในวันนี้ได้มีมาตั้งแต่ก่อน เคยได้ยินบ่นายขนมต้ม มีเสือเสียงดังกระชอนจนมาหอดมือนี้โอ้ลุงปาน บ่เสียงคาย มาวันนี้ บ่เสียงคายเด้อคุณได้อ้อยโอ้ยน้อยโอ้ยลานะ มาบัดนี้ผมลำปอฉลาดน้อยแห่งศาสตร์ศิลปิน มาในงานแข่งขันขี้ตะศิลปะมวยไทยใส่ทักษะหมู่เฮานี่ ศิลปะของไทยพี่เป็นศิลปะประจำชาติปอฉลาดผมมักหลายแท้แท้ผมมักมาตั้งแต่น้อยแต่ข้าวได้บวชเป็นเนนเห็นสุวรรณทรงมือเขาซ้อมต่อยมวยกันมีค่ายมวยอยู่ในวัดเขาซ้อมกันทุกวันมือไปยืนดูเขาซ้อมทุกทุกวัน บ่เคยขาดผมเน้นปอฉลาดน้อยไปซ้อมเป็นซอยเขา ย่ามคู่ซ้อมเขาบ่มานั่นละเจ้าไปล่อเป้าซอยเมียคู่ฝึกในหัวใจผมนึก อยากเป็นนักมวยสมัยนั้นส่วนหมอลำบ่เคยอยากเป็นพ่อดีเป็นนักมวยมากกลัวแต่เป็นจัวน้อยน้อยจิตใจคอยดอกวังเวงสิบหกปีเท่านั้นได้ยินเสียงพ่อทองคำกับแม่ชวีวันลำคู่กันในข้าวนั้นเลยละลาสิกจอยไปเป็นหมอดอกลำมูหมอลำคู่กับพองนั้นสิกจอยบ่ห่วงยังเสียงสลาดไปวังวังเป็นลำมูและลำก่อนแต่ก็ยังอ่อนซ้อนหมูนักมวยบ่เคยเวียน เห็นขั้วมวยจรัสเดชเฮาเด้อทานผู้สืบสานมวยไทยมาหอดจนกระทั่ง อนุรักษ์ศิลปินลำอนุรักษ์ศิลปะมวยไทยให้คู่เมืองคู่บานนาลำสืบต่อไป ในโอกาสมื้อนี้พอคู่มวยจรัสเดชให้ผมปอฉลาดน้อยรับเกียรติอันสูงสุด ได้มารับรางวัล ศิลปะมวยไทยมอบให้ผมในวันนี้ขอขอบคุณหลายๆเดิมท่านนายอำเภอ อกับทุกท่านนั้นทุกท่าน ให้ผมได้มารับรางวัลขอขอบคุณเด้อทุกท่านให้ลูกหลานสืบสานจันโลงศิลปะ วัฒนธรรมมวยไทยเฮาโนต่อไปให้ไปได้ เป็นสวนานเด้อหลานเอ้ยน้อง ไอ้ ลาน ขอบคุณครับขอบคุณครับ เห็นลูกเห็นหลาน ไปซ้อมมวยอยู่ในวัดกันซ้ำนี่ผมนี่ไปอัดชุดได้มันก็บ่ดัง มันบ่มีน้อยคือนักมวยนี่บ่ผมคิดอยู่นอนอ่านนอนคิดผู้เดียวท่านนายอำเภอ ผมนอนคิด อัดชุดใดมากกับมิดซีดี เห็นแต่มวย ดังๆมวยมันสิลงคำว่าน้อยโลกหนึ่งอรชุดน้อยอภิเดชน้อย ดีเซดน้อยพุทธผาดน้อย มากูนี่เป็นปอสลาดน้อยมันสีบ่ดังบ่ผมวางสิ ซื้อเล่นผมนั่นซื้อว่าเป เปเอาสระเออกปอไว้ ซื้ออีหลีนายฉลาดส่งเสริม น้อยนี่ผมไปยืมจากน้ำมวยมันนั่นน่ะมา มาใส่ทักให้มันเป็นน้อยมันจังสีดังคือนักมวย ก็เลยเอามาใส่อัดชุดแรกคือล่ำลองตามน้องตุยสารอวยพรไปใหม่ เปซื้อเดนเปปัสเลเอออกปอไว้ปอฉลาดส่งเสริมยืมมาจากน้ำมวยคำว่าน้อยมาใส่ถ่ายมันจังได้เอินว่าปอฉลาดน้อยส่งเสริม รถดังอีหลีเป็นศิลปินแห่งชาติตบมือให้เนี่ย มา เห็นลูกเห็นเห็นหลานนี่ผมเป็นเซียวกันได้กับกับผู้คู่เดช ไปอเมริกาน้ำกันไปเผยแพร่น้ำกัน เขาสิสนใจมวยที่สุดคนต่างประเทศ ฝรั่งมวยเฮ็ดยังขันคู่มวยเพราะแสดงให้การล่ำล่ำมวยให้เขาเบิ่งเขาที่ท้ายรูปท้ายรูปท้ายรูปแต่ว่าหมอลำเบิ่งมันยางหนีเลยฝรั่งมันบ่รู้จักเนาะมันบ่รู้จักภาษา แต่มวยไทยดังไปทั่วโลกเลยครับ ฉะนั้นผมบ่ญาติหยังผมญาติเด้อฝรั่งมันเอาไปหมด เพราะว่าฝรั่งซุมื้อนี่มัน โอ้มันเจียงกันเด้ผมเบิ่งซุมื้อเด้ ผมเบิ่งซุมื้อผมมักมวยมักเท่าซุมื้อเด้บ่อยู่บ่นอนเลย ตีหนึ่งตีสองผมยังเบิ่งอยู่เบิ่งในโทรศัพท์ผมนี่ล่ะ เบิ่งมันต่อยกันนะครับเมื่อนี้ก็ขอขอบคุณ ลูกๆหลานๆสุขุทุกคนที่ยังสิสืบสานให้สืบสานไว้นะครับมันเป็น มรดกของ ชาติไทยเฮาเลยต่อไปมันก็อาจจะเป็นมรดกโลกก็ได้นะครับเมื่อนี้ก็ขอขอบคุณทาง เทศบาลนะครับของเฮานะครับท่านนายกเทศมนตรีเฮา พร้อมกับท่านนายอำเภอพอเมืองของเฮาพร้อมกับครูบาอาจารย์ทั้งเมื่อในคู่มั่วทั้งเมื่อนั่งอยู่นี่ ขอให้สืบสานจันโลงศิลปะ มวยไทยเข้าไปให้ฮอดลูกฮอดเลนหลานเลนไปพุ่นนะครับ ช่วงนี้ผมก็ขออวยพรให้ ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง หายห่างหนีจากโรคโควิดอย่ามาติดพวกเข้า โรคโควิดแบบใหม่พันวาสิมา อย่ามาเด้อม้วนนั่นม้วนดำๆนะอย่ามาใกล้ประเทศไทยครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสกลโลกนี้โดยเฉพาะเมืองศรีเมืองใหม่เป็นเมืองของหลวงปู่มั่น ภูริตโตนั่นคือหาก หากเงาของกรรมฐาน พุทโธตัวเดียวครับหายโรคโควิดครับอยู่ดีไม่แห้งสุขทุกคนครับสวัสดีครับ
หลังจากที่คุณพ่อปอฉลาดน้อยส่งเสริมศิลปินแห่งชาตินะครับท่านได้โหมโรง ด้วยการ กรลำสดๆนะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่าน นายอำเภอศรีใหม่ท่านสรชัยคงยศนะครับได้ลั่นฆ้องลั่นกลองเอาฤกษ์เอาชัยในการประกวดศิลปะมวยไทยในครั้งนี้ครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายอำเภอได้ ลั่นกองรบนะครับลั่นฆ้องเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยนะครับในการประกวดศิลปะมวยไทยครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ ขอเสียงปรบมือดังๆครับ นะครับการประกวดศิลปะมวยไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการนะครับขอกราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอศรีใหม่นะครับที่ได้กรุณาเป็นประธานในการเปิดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับขออนุญาตนักเรียนนะครับครูมวยไทยอาวุโสทุกท่านเข้าแถวด้านหน้านะครับเพื่อ
นี่ครับกำลังกำลัง ร่วมถ่ายรูปนะฮะ เป็น น้องๆนักเรียนนะฮะจาก ได้หลายโรงเรียนนะฮะ ครับ
ยืนเด็กน้อยยืน